ตัวผู้ไม่มีเลยมั้งเนี่ย
นู่น
อืม
นู่นมุมนู่นน่ะตัวเล็ก
อืม ตัวเมียหมดเลยเนี่ย
ๆเยอะ
อ้วนอันนี้ยกขึ้นอีกดิ
ขยายพันธุ์ได้
ดูขมุดแล้วนี่ ปลาไหลปลาหมอนี่ดูดิเบลเลอร์นี่
อุ้ยดูตรงนี้สิ
มีคนแย่ง
ตัวใหญ่มากเลย
ไหน เอ็งสปัดปลาไหลเงือบตีด ปลาได้ตัวนี้แหละนี่กำบังเขา
อือ แดดมันร้อนด้วยเนาะตรงนี้เนาะ
ใช่
มันช่วงช่วงเที่ยงเที่ยงอ่ะ
กายกระจายไปทางนู้นบ้าง
เที่ยงเที่ยงอ่ะแดดจะร้อน อือ
ตัวไหนขึ้น
มีปลาไหลด้วย
ตัวไหนขึ้นไปนู่นน่าจะเป็นตัวผู้
อือ ตัวใหญ่ๆนั่นเลย มัน มันต้องแยกหรือเปล่าถึงจะได้ไข่มัน
ใช่ต้องจับเป็นคู่คู่
เออต้องแยกเป็นคู่เนาะ
ขังไว้ในโอ่งในอะไรเงี้ย
ไม่งั้น
แต่เห็นน้องที่มันเลี้ยงมันบอกว่าถ้ามันถ้ามันไข่ล่ะ เราก็ค่อยปล่อยไข่ไว้ในนี้แล้วเราก็เอาตัวแม่ออกไปไว้ข้างนอก
อืม เอาแต่ไข่มันไว้ใช่ไหม
เอาแต่ไข่มันไว้
อืม
ไม่มีโอกาสได้ไข่สักที
มันกินหรือเปล่า
เพราะว่าเราล้าง
ล้างบ่อยเนาะ
อืม
ต้องแยกแล้วก็ ทิ้งไว้เลยอ่ะ
เขาเลี้ยงบ่อซีเมนต์นะเขาก็ปล่อยเขามีชนวนอะไรนะที่ปล่อยน้ำทิ้งเขาไม่ต้องมาตักเหมือนเรา
เออ
แต่เป็นบ่อบล็อกเลยนะเขาก่อบล็อก
เออ
ไอ้นั้นมันถ่ายเหมือนอ่างน้ำเนาะ
นั่นแหละเขาขายง่ายไง
เออ
มันมีตะข่าย
ของเราจักมีไข่ไม่มีไข่ก็ตักสัตว์ทิ้งหมด
กัน
แล้วอันนั้นน่ะอันนั้นตักเทเลยเหรอ
นี่ไง อืม พวกนี้มันถ่ายง่าย
อู้กระโดดสูง
จริงอ่ะใส่รวมกันมั้ย ตก
เกะหน่อยดิ
แค่นี้นี่ อืม โดนนะ
มันมันลึกจังอ่ะ
ลึก ที่เข้าแต่งั้นแหละ
หนูเข้ามันก็โดน มันกินได้หรือยังคะนี่ เราลุง
กินได้แล้ว
อยากกินแล้วเนี่ย
นู่นฝั่งนู้นนะกินได้แต่ลูกมันไม่ใหญ่แค่นั้น
กล้วยสุกแล้วหนูแอบกินกล้วยเมื่อกี้แหละ
ช่วยปูปูเอาไว้นี่ให้มันขุดขาต้น
มะพร้าวกินได้แล้วเก็บได้
กลัวแต่มันจะตัว นี่แหละ ก็เปิดน้ำใส่เรื่อยๆบ่
แสงมันส่องจ้า อือ
เนี่ยลองลองเนี่ยลองเอาผักเอาไว้ข้างบนก่อนดิ
ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ สองตัว
ตัวยาผ่านบะสรัวสมัย
อู้
เทคว่ำบนนั้นอ่ะตักแล้วก็
บอบบอบ เออ โอ้
ตัวลบตัวอีกแล้ว
ตัวนี้แอบ สงสัยตัวเนี้ยตัวผู้ตัวเล็กตัวเดียว
ใช่ไอ้หน้าแหลมๆอ่ะ
นั่น เออ เนี่ยตัวเนี้ย
เราตัดไอ้
ตัวผู้
มะนาวนี่ออก
ตัวเล็ก นี่ตัวเมีย ตัวใหญ่ อืมดูเขากระโดด
มันจะรกสกมันจะสกปรกเลยก็เพราะไอ้พวกนี้เห็น
ไอ้นี่ไอ้ในนี่นี่เขาเอาทิ้งอยู่
ก็มันเป็นลูกมันที่มัน